เห็นจริงแล้ว กระจกกันรอยของ Samsung Galaxy S26 Series ทั้ง 3 รุ่นหลุดออกมาแล้วทำเอาเหล่าฟันธงเทคโนโลยีต้องตามหาข่าวสารอย่างรุนแรงมาดูว่ามีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนคือขอบจอบางเฉียบจากภาพกระจกกันรอยที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นว่าขอบจอของ Galaxy S26 Series มีการออกแบบให้บางมากและมีความสมมาตรทั้ง 4 ด้านในทุกโมเดลการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้หน้าจอดูสวยงามยิ่งขึ้นและเป็นความหวังของผู้ใช้งานที่รอคอยอย่างนาน แต่นี่ก็ยังไม่ใช่จุดสำคัญที่สุด จุดเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจกว่าคือดีไซน์ ครอบครัวเดียวกัน ที่เป็นครั้งแรกในวงกว้างของ Galaxy S Series จากภาพที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นว่ามุมจอของทั้ง 3 รุ่นคือ S26 S26 และ S26 Ultra ดูเหมือนกัน นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก เพราะในอดีต Samsung จะออกแบบให้โมเดล Ultra มีมุมจอที่เหลี่ยมกว่า แต่จากภาพที่หลุดออกมาแสดงให้เห็นว่ามุมจอของทั้ง 3 รุ่นมีรูปทรงเหมือนกันและดูเป็น ครอบครัวเดียวกัน อย่างแท้จริง แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าพูดถึงภายในมีข่าวว่า Galaxy S26 Series จะถูกขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos 2600 ของ Samsung ตัวเองในบางตลาด และใช้ชิปเรือธงรุ่นถัดไปคือ Snapdragon 8 Elite Gen 5 ชื่อยังไม่เป็นทางการ ในตลาดอื่นๆ ซึ่งทำให้ความเร็วและประสิทธิภาพของมือถือเพิ่มขึ้นอีกด้วย และสำหรับกำหนดการเปิดตัวมีข่าวลือว่า Samsung อาจจัดงาน Unpacked สำหรับ Galaxy S26 Series ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ทำให้เหล่าฟันธงเทคโนโลยีต้องติดตามข่าวสารอย่างรุนแรง ถึงจะได้รู้ว่ามือถือใหม่ของ Samsung จะมีคุณสมบัติอะไรบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ที่จะทำให้เป็นเครื่องมือที่ดียิ่งขึ้น แต่นี่ก็ยังไม่ใช่จุดสุดท้าย มีข่าวว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระบบกล้องของ Galaxy S26 Series ด้วยแต่ข่าวนี้ยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการ จึงต้องรอการเปิดตัวจาก Samsung เพื่อรู้ว่าจริงแล้วจะมีอะไรบ้างทำให้เราเตรียมตัวไว้เต็มที่เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆของ Galaxy S26 Series ที่จะมากระจายให้กับเหล่าฟันธงเทคโนโลยีในอนาคต เพื่อนๆถ้ามีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับ Galaxy S26 Series หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกแบบของมือถือใหม่ๆของ Samsung มาแล้วหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะ